ผลแห่งทานขะหะบดีบุคคลให้ทานอันเศร้าหมองหรือประนีตก็ตามแต่ให้ทานนั้นโดยไม่เคารพไม่ทำความนอบน้อมให้ไม่ให้ด้วยมือตนเองให้ของที่เหลือไม่เชื่อกรรมและผลของกรรมให้ทานทานนั้นๆบังเกิดผลในตระกูลใดๆในตระกูลนั้นๆจิตของผู้ให้ทาน ย่อมไม่น้อมไปเพื่อบริโภคอาหารอย่างดีย่อมไม่น้อมไปเพื่อบริโภคผ้าอย่างดีย่อมไม่น้อมไปเพื่อบริโภคยานอย่างดีย่อมไม่น้อมไปเพื่อบริโภคกามาคุณห้าอย่างดีแม้บริวารชนของผู้ให้ทานนั้นคือบุตรพัญญาทาตคนใช้คนทำงานก็ไม่เชื่อฟังไม่เงียหูฟังส่งจิตไปที่อื่นเสีย ข้อนั้นเพราะเหตุไรทั้งนี้เป็นเพราะผลแห่งกรรมที่ตนกระทําโดยไม่เขารบขหะบดีบุคคลให้ทานอันเศร้าหมองหรือประนีตก็ตามแต่ให้ทานนั้นโดยเคารบทําความนอบน้อมให้ให้ด้วยมือตนเองให้ของที่ไม่เหลือเชื่อกรรมและผลของกรรมให้ทานทานนั้น,น,น บังเกิดผลในตระกูลใดๆในตระกูลนั้นๆจิตของผู้ให้ทานย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคอาหารอย่างดีย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคผ้าอย่างดีย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคยานอย่างดีย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคการมคุณห้าอย่างดีแม้บริวารชนของผู้ให้ทานนั้นคือบุตรภัญญาทาตคนใช้ คนทำงานก็เชื่อฟังดีเงี่ยหูฟังไม่ส่งจิตไปที่อื่นข้อนั้นเพราะเหตุไรทั้งนี้เป็นเพราะผลของการที่ตนกระทำโดยเคารพขหปดีเรื่องเคยมีมาแล้วมีพรามชื่อเวลามะพรามผู้นั้นได้ให้ทานเป็นมหาทานอย่างนี้คือได้ให้ถาดทองเต็มด้วยรูปยะ 84,000ถาดถาดรูปียะเต็มด้วยถ้วยทอง84,000ถาดถาดสำริดเต็มด้วยเงิน84,000ถาดให้ช้าง84,000เชือกมีเครื่องประดับล้วนเป็นทองมีธงทองคลุมด้วยข่ายทองให้รถ84,000คันหุ้มด้วยหนังราชสีหนังเสือโครง่ง หนังเสือเหลืองผ้ากำพลเหลืองมีเครื่องประดับล้วนเป็นทองมีธงทองกลุ่มด้วยข่ายทองให้แม่โคโนมแปดหมื่นสี่พันตัวมีน้ำนมไหลสะดวกใช้ภาชนะเงินรองน้ำนมให้หญิงสาวแปดหมื่นสี่พันคนประดับด้วยแก้วมณีและแก้วกุนทนให้บรรลังแปดหมื่นสี่พันที่ ลาดด้วยผ้าโกเชาลาดด้วยขนแกะสีขาวเครื่องลาดมีสันฐานเป็นช่อดอกไม้มีเครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชมดมีเครื่องลาดเพดานมีหมอนข้างแดงทั้งสองให้ผ้าแปดหมืสพันกดเป็นผ้าเปลือกไม้ผ้าแพรผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงข้าว น้ำของเคี้ยวของบริโภคเครื่องรูปไล้ที่นอนไหลไปเหมือนแม่น้ำขหบดีท่านพึงมีความคิดอย่างนี้ว่าสมัยนั้นผู้อื่นไม่ใช่เวลามะพราามผู้ที่ให้ทานเป็นมหาทานนั้นขหบดีแต่ท่านไม่ควรเห็นอย่างนี้สมัยนั้นเราเป็นเวลามะพราม เราได้ให้ทานนั้นเป็นมหาทานก็ในทานนั้นไม่มีใครเป็นพระทักคีนนยบุคคลใครๆไม่ชำระทักคีนานั้นให้หมดจดขหบาดีทานที่บุคคลถวายให้ท่านผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิพระโสดาบันผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่เวลามะปรามให้แล้ว ทานที i, i aisle, ่บ th ุคคลถวายให้พระสกทาคามีผู ah ika, ้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้ท่านพู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิร้อยท่านบริโภคฐานที่บุคคลถวายให้พระอนาคามีผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระสกทาคามีร้อยท่านบริโภคทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระอนาคามีร้อยท่านบริโภคทานที่บุคคลถวายให้พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปเดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันต์หนึ่งร้อยรูปบริโภคทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งร้อยรูปบริโภค ทานที่บุคคลถวายให้ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภคย่อมมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภคการที่บุคคลสร้างวิหารถวายสง์ผู้มาจากจาตุรทิศมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภค การที่บุคคลมีจิตเลื่อมสายถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะมีผลมากกว่าทานที่บุคคลสร้างวิหารถวายสง์อันมาจากจาตุรทิศ mm hmm. การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสสมาทานศิกขาบท mm hmm. คืองดเว้นจากปานาติบาตจากการลักทรัพย์จากการประพฤติผิดในกามจากการพูดเท็จ จากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทมีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตรเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสาระ<ม>การที่บุคคลเจริญเมตตาจิตโดยที่สุดแม้เพียงเวลาสูดดมของหอมมีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตรเลื่อมใสสมาทานศิกขาบท และการที่บุคคลเจริญอนิจจสัญญาแม้เพียงเวลาลัดนิ้วมือมีผลมากกว่าการที่บุคคลเจริญเมตตาจิตโดยที่สุดแม้เพียงเวลาสูดดมของหอม